ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Back 4 Blood นะฮะ กับเพื่อนๆของผมอีก2คน
ใครใครเพื่อนมึง
เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น นี่เราเองจะไม่ได้เหรอ ไปเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่า เสียเวลา
โอ้ย
มามากพอละ นี่ตายไปเลยสมน้ำหน้า
หัวตายได้ไงวะ
<laughs> ไหนหมด
เมื่อกี้ฟันโต๊ะไม่เหรอ
เริ่มยังอะ หาห้องยัง
กดมันต้องกดตรงไหนอะ แป๊บนึงนะ
ตรงแคมป์อะซ้ายมืออะ
แคมเปญ
เออแคมเปญใช่แล้วก็เลือก
คิด
เอายากปานกลางนะ
แอควัน ยักษ์ปานกลางเลยเหรอ
อืม จะได้ยิงเพื่อนแล้วมี damage
35% โอเค ปานกลางก็ได้ปะ คิดละ ไป
เขียด
โอเค ไป
Good, you're here.
สวัสดีครับคุณเอา เราจะพูด คุณในหัว ใคร อีกคนหนึ่งจะเป็นใครอะ มาดูกัน เฮ้ยผมจองตัวนี้ครับ
อืม
อีวานเกโร
I don't suppose there's time to change?
บอกเลยตัวนี้ ตัวหลัก
Last time out, I ruined my best hoodie.
ไป
กลัวเนี่ยแล้วกัน บวก เปอร์เซ็นต์กระสุนให้เพื่อนไม่มีใครเอาไม่มีใครเล่นมัมเหรอ
เฮ้ย เอ้า ตายละ
เสียดายยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คืออะไรอะเล่นยังไงอะ
starter กด
เหมือนมันจะเป็น
ก็มันเป็นการ์ด starter โอเคล็อกกิน ไป
เล่นไม่เป็นเลย
แล้วก็
ชุดการ์ด
เล่นเล่นด่านนี้มีอะไรบ้างเนี่ยไฟ
reload เร็วขึ้น เปลี่ยนมีด
ไฟ and wings อ๋อถ้าเจอของพิเศษจะได้500โอเคถ้าเจอบัตร sample จะได้500แล้วก็ตานี้ โอเคล้มได้หนึ่งครั้งเอ้ยตายเกิดได้ครั้งหนึ่ง
ตัว
second chance ใช่ปะ เออใช่
ไป
เลือกการ์ด เอาอะไรดีกลัวมีด
เฮ้ย
แนะนำเอามีด
เฮ้ยเปิดกล่องแป๊บเฮ้ยใครยิง
มันไม่เสียเลือดนี่
I'll take this.
เสียไหมเหรอ
Gear up.
นี่โหมดปานกลาง
เอาเสีย
I told them
แล้ว
every time we've come through. I said their perimeter was
ยิงเพื่อนเจ็บนะ
โอ้ยทำไม
weak. Did they listen?
เน็ตกระตุก
You should be used to people not listening to you by now.
ใครโ อ้ยโอ้ยแหละ ใครอยู่ข้าง หน้าต้องย่อนะ
Over 2. This is Hope 1. Do you copy?
Hey, General.
Need all cleaners back at the Ville.
ซื้อ ของ
Pronto.
โอ้โหตังค์ไม่ พอ
Hard copy?
On our way.
Hope 1 out.
มีตัง 250
Home sounds so good right now.
ไม่นะ ผมอยากได้เนี่ย
โอ้ยไพ่ตังไม่พอซื้อไพ่บอมเลย ซื้อสเก็ต
ไปซื้อกระสุนพอ
เอาไปพกอันเดียวพอ
ไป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 
เฮ้ยต้องไปเอาปืน
แล้วทำไมมันก็
แล้วใครทิ้งกระบอกเนี่ย
ไปเอาปืนยัง
กระตุกกระตุกช่วง
ไปเอาปืนยังเนี่ยปืนเนี่ย
ไปยังไปยังไปยัง
M1A ของใครอ่ะปืนใครเนี่ย
เพื่อนมานั่งรอเนี่ย
เฮ้ย
เซนมึงเอาปืนไปยัง
Pretty sure I'm good.
นี่อยู่นี่
ไปยังไปยังไปยัง
I'm great.
เร็ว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 
ใจเย็นเพื่อนเล่นด้วยเป็นปะ
โอเคไป เปิดนะ3 2 1อุ้ยกดผิด ไปไปไป
ใครอยู่ข้างหน้าย่อ ด้วยนะใครอยู่ข้างหน้า
I mean, who wants to live forever, right?
ย่อด้วยนะ
I mean, I do, but, you know, what the hell?
เอ้ย
Hey,
เฮ้ยฟาดไม่โดน
stick together.
I think they like me a little too much.
Need to find a good vantage point.
เฮ้ย ปืน เท คนาย
See how bad it is.
มีใครเอาเล่นมีดไหม
LMG.
มีใครเล่นมีดไหมเอเซนเล่นมีดป่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
เอเซนทำอะไรเนี่ย
มีดเกมนี้ถ้าไม่มีการ์ดไม่คุ้มนะ
ไป ช่างมา โอ้เพื่อนนำแล้ว เฮ้ยมีปืน M2 M249
It's your lucky day, HR.
ไปไปตรงนี้
ย่อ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 อันตรายอยู่ข้างหน้าต้องย่อนะ
เดี๋ยวนำเองเดี๋ยวนำเอง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
There's a first aid cabinet here.
ค้าง เฮ้ย bomber
ตัวใหญ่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 
I don't like this.
เอ้ย โอ้โห ไอเซนสายแทงจริงไหมเนี่ย
อยู่หน้าต้องย่อนะระวังยิงเพื่อนด้วย
ไอเซนสายแทงจริงไหมเนี่ย
มีกล็อกขอกล็อก
SMG handgun here.
นี่โอเค
เฮ้ยโอเค
Need that.
ดูกระสุนไว้ด้วยนะ
ไรเฟิล
Need this.
ไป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 อุ้ยเกือบ เดี๋ยวนำเองนำเอง
อ่ะ
Bomber bomber
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
ค้างแล้ว
Bomber
เฮ้ยในหัวเล่นเป็นนี่ว่ะ
Hey, where'd you go?
ก็เคยดูคนอื่นเขาเล่น
เออเคยดู อันนี้
เราต้องออกไปข้างนอกครับ ระวังยิงนกนะ
ได้
ไม่รู้ด่านนี้จะมีนกยัง
โอ้โหในหัวรู้ เยอะกว่าตอนที่เราเล่นครั้งแรก
Could come in handy. Oh man, are we screwed?
กูดูคน อื่นเล่นมา
Come on. We need to keep moving.
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยใครยิงเนี่ย
My bad.
ให้กูยิงกลับไหม
เฮ้ยเอเซนมีเวกเตอร์มีเวกเตอร์
โอเคเคลียร์หมดแล้วเนาะ งั้นเรียกวอร์ดแล้วนะ
ไปไปไป
เอามึงเอาเลยเหรอ หอดมาหอดมาย่อย่อใครอยู่ข้างหน้าย่อไว้ ย่อย่อ มันมาทางเดียวอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอื้อหือ
หมดแล้วอ่ะ
โอ้ย เยอะเหรอ เออเยอะจริง
Hey, catch!
ถ้าเป็นตัวพิเศษเราต้องยิงตรงแดงๆมันนะมันถึงจะตายเร็ว
ไปไปไปโอ้
หมดละ ใครกระสุนจะหมดมั้งปะ
โดนเพื่อนยิงมันไม่ใช่
โอ้โหเยอะ จริงๆไอ้ใครยิงเนี่ย
You shot me!
ยิงคืนเลย โอเคห้องนี้ไม่มีของ โอ้ยโอ้ยเยอะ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  ใครไม่ได้โดนยิงเพราะไม่ได้โดนเจ็บเพราะซอมบี้อะโดนเพื่อนยิงอะ
กดย่อไว้ตัวพิเศษได้ยินเสียง
อือหือเพื่อนยิงอะไอเซน ขอด้วย
Quit that doofus before someone really gets hurt.
<laughs> ขอด้วย
โอ๊ะ อะไรวะเปิด inventory ยังไงวะ
อะไรอะอันนี้ต้องไปหากุญแจ ทูคิดโอเค
Nothing to worry about.
ทูคิดหาทูคิดกัน
ที ทีน toolkit ถ้าปกติมันจะไม่มีนะต้องซื้อเอา toolkit อะ
เมื่อวานเราเล่นกับเอ็ม
มันจะมีตก มันจะมีตกตามด่านบ้างแต่มันจะไม่ใช่แต่มันจะไม่ตกตามด่านทุกครั้ง
อ๋อ เนี่ยคนนี้รู้ของจริงอะกูรู้ตัวจริง
กด โยนในนี่ถังน้ำมันไปนะ
This way! Ladders, my old nemesis. Today's my lucky day. Which is good because it's been a shitty week.
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
Absolutely.
เอา perk อะไรมากันนะเอา perk มีดมาปะ
ไม่ได้เอามาเลย
อุ้ยเจ็บนะนั่นน่ะ ล่วงลงจากที่สูงเจ็บนะ
แล้วจะรีบวิ่ง
เฮ้ย
กลัว perk มีดมาถ้ามันมาใกล้ๆเห็นไหมถ้ากด
Reloading!
V อ่ะทีเดียวแม่ตายเลย
ในหัวเลือดเต็มตัวเลย
Just what I want.
โอ้ก็เลือดเต็มทุกคนอะว่าเลือดมันเวอร์ไปอะ
ไอ้คนนี้ดูสดใสคนเดียวเนี่ย
ก็นี่เห็นนกระวังปะระวังอย่า
เฮ้ยอย่า
ยิงนะอย่า
I'm ready.
ยิงอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
You ready? Kick ass!
อย่านะ อย่านะ
โอ้
ใครยิงเนี่ย
Reloading!
ไอ้นี่
Sincere apologies.
เอาหรือมันไม่เป็นไรเหรอ
อ๋อแต่นกยังไม่
นกตายอ่ะ
อ่ะแต่นกไม่หอดอะไม่หอดอะ
สงสัย
ไม่หอดอะ
โดนไฟไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่หอดโอเค
Is anyone still out there?
ไม่หอดอะ
มัน
ไอ้นี่มัน
นั่นน่ะ
คืออะไรอ่ะ
รู้ไอ้นี่มันรู้
นั่นนกอีก
Trapped.
We're here.
Oh, thank God.
น้ำมัน
We thought we were the only ones left.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยิงตรงแดงๆมันน่ะเห็นไหมยิงตรงแดงๆมัน
เฮ้ยตัวใหญ่
Pinned down in the old.
เออ เอาใครยิงหอด ไอพีทำหอด
เราเหรอ เออจริงด้วยขอโทษขอโทษ
ใช่มันเขียน SouL x SpiriT
เป็นสีสันเกม
โอ้โอ้ยจะตายจะตายจะตายแล้วช่วยหน่อย
ไม่เป็นไรเพื่อนๆถือว่าเป็น โอเคจะตายจริง จะตายจริง โอ้ เอเซนล้ม เอเซนล้ม
ใครทำหอดอีกแล้วเนี่ยไอพีทำหอดอีกแล้ว
เอาเหรอ <laughs> โดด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  เอเซน เอเซนเดี๋ยวเราไปช่วยเองขอฮิวแป๊บนึง
เอาเอากูก็ล้ม
เอ้ย ตายละ โอ้ตายละ ที่เราจะมาจบตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย แป๊บนึงนะเลือดเราเหลือ12ใจเย็นนะเพื่อนโอเค
กู กูอ่ะอ่ะเอาชิบหาย
We'll fight right now.
<laughs> ขออนุญาตตัดจบเพียงเท่านี้
อย่าทำหอดกันนี่
ขอบคุณครับ